สวัสดีค่ะ โอ้ย เอฟ ซี ข่อยเป็นแบบทรงๆปวดปวดหัว แต่ว่าก็คนที่มาถ่ายคลิปก็สิท่าเนาะ เอฟ ซี ที่มีประจำแล้วก็มื้อนี้คลิปข่อยยอดกราฟมันขึ้นสูงสูงเอาก็ต้องมาลงให้กันฟัง มาสิว่ากันก็คือ อันนี้น้องเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนที่แบบว่ามักโซเชียลสิมักอิหยังก็ช่างมักถ่ายลงชีวิตติดโซเชียลแหม เพิ่นจะมีทั้งแอปสีฟ้า แอปสีแดง แล้วก็แอปสีดำ เพิ่นจะชีวิตเพิ่นเป็นไปเพิ่นจะถ่ายลงตลอด จนว่า แล้วก็เพิ่นก็เดินสายฝอเนาะ ก็จนว่ามาพ้อผู้บ่าวเพิ่นนี่ล่ะ ผู้บ่าวเพิ่นก็ยามก็ชวนไปหั้นไปนี่เพิ่นก็ไปนำกันดี แล้วผู้บ่าวเพิ่นก็จะมีกลุ่มหมู่ เป็นกลุ่มอยู่สี่ห้าคนสิไปนำกัน แต่ว่าผู้บ่าวเพิ่นนี่ก็จะบ่หมู่ผู้บ่าวแหมหมู่ฝรั่งนี่เขาก็จะบ่มักว่าให้ถ่ายรูปเขาลงโซเชียลเดะ เขาก็บ่อยากให้ติดแล้วเจ้าของก็พยายามเลี่ยง พยายามเลี่ยงว่าบ่บ่ให้บ่ให้เห็นเขายามเจ้าของถ่ายลงจั่งซี้นะ แต่ว่ามันติดแหม ไปไสนี่ก็ต้องเช็กอิน ไปไสก็ต้องบอกก็ต้องรายงาน ก็ต้องโพสต์ลงซุอย่างเนาะ บัดทีนี้มีมื้อหนึ่งเพิ่นไปเที่ยว เพิ่นไปเที่ยวกลางคืน ไปเที่ยวในผับแหละ เพิ่นก็ไลฟ์สดไลฟ์ไปเว้าไปคุยไปก็ตัดช็อตไปดู๋ แล้วเพิ่นก็เอาเอารูปนั้นไปลงข้อยก็เป็นหวัดก็เอารูปไปลงในโซเชียลแหม บาดทีนี้โพสต์ลงไป อันนั้นที่ไปน่ะ เพิ่นไปเห็นแบบว่าอยู่แอปสีดำ แอปสีดำ โอ้ข้อยเป็นหวัด เอาไปเห็นอยู่แอปสีดำรูปมันก็ติด หลายคนเลยไปติดหมู่เขา หมู่ของแฟนเพิ่นน่ะ บัดนี้หมู่ของแฟนเพิ่นเพิ่นมีเมีย มีเมียแล้วก็เขา เขามาเที่ยวไทยนี่ โดยที่ว่าหมู่อ่าเมียเขาบ่รู้ เมียเขาคิดว่าเขาไปตั้งแคมป์ไปเล่นกันปกติ เพราะว่าบ่ได้บอกเมียได้ตั๋วเมียเนาะก็บางคนเขาก็ตั๋วเมียเดียวที่เพิ่นบอกเมียก็สิร้ายแม่นบ่ล่ะก็ตั๋ว อุ๊ยข้อยก็ลืมยิ้ม หมู่เจ้าก็งึดข้อยบ่แหละ เอาบัดนี้ก็ตั๋วเมียว่าเจ้าของอะอยู่เที่ยวแบบว่า เมียรู้อยู่ว่า holiday แต่ว่าบ่ได้บอกเมียว่าจะออกนอกประเทศแหม เออ อันนี้เจ้าของก็ไปโพสต์แล้วก็ไปแท็ก แท็กผู้บ่าวเจ้าของนี่แหม น้องเจ้าของเรื่องไปแท็ก บัดนี้ แฟนของฝรั่งที่ว่าไปเห็นนี่ ของหมู่ผู้บ่าวเพิ่นนี่ เมียเพิ่นนี่ เลยเข้าไปเบิ่งเฟซของผู้นี้ เพิ่นก็เลยไปเห็น ไปเห็นแล้วเพิ่นก็เลยไล่เบิ่ง อันนี้เพิ่นโพสต์ทาง TikTok เพิ่นโพสต์ทาง Facebook เด้ เพิ่นเลยไปเห็น เอาไปเบิ่งว่าเขาสิไปเที่ยวไปหยังกันแล้วเพื่อเขาลงรูปลงนี่เนาะ เลยไปเห็นผัวเจ้าของ ว่ามาเที่ยวไทย เออ เป็นเรื่องเลย เขาแบบโทรหาผัวเขาแล้วแบบเขาก็อาละวาดกับผัวเขาแหม บัดนี้ ฝรั่งผู้นั้นก็เลยไปบอก ผู้บ่าวอีนางอันนี้แหละนางเจ้าของเรื่องไปบอกว่า เอาเป็นหยังเธอคือเฮ็ดจั่งซี้มาแล้วเอาไปลงไปนี่แล้วมันติดหน้าฉัน แล้วก็ เฮ็ดให้แบบว่าเขาผิดกันแหมเขาทะเลาะกันว่า เพราะว่าเขาน่ะตั๋วเมีย ว่าเขาเที่ยวอยู่เลาะใกล้ๆนี่เลาะในประเทศนี่ไปตั้งแคมป์ไปขึ้นเขาไปหยังตามประสาบ่ได้คิดว่าบ่ได้บอกเมียว่าออกนอกประเทศ บัดนี้เมียมารู้ว่าออกนอกประเทศเนี่ยเมียก็สูนแล้วบัดนี้สูนก็ผิดกันบักใหญ่แหม ก็คือว่าเขาสูนเขาก็ คำเว้านี่ก็คือปากันนั่นแหละเลิกกันไปแต่ว่าเนี่ยว่าจะกลับไปง้อก็จะง้อเป็นผลบ่เพราะว่าเขายังทันได้มีกำหนดกลับเขาจะอีกประมาณห้าหกมื้อเขาสิกำหนดกลับ น้องก็เลยมาว่าเจ้าของก็ขอโทษแฟนเจ้าของแล้วแฟนเจ้าของก็คือแบบว่า เขาก็สูนไปเพราะว่าเขานี่เจ้าของกับเขานี่ คบกันมาปีหนึ่งแต่ว่าหมู่เขาเขาเป็นหมู่กันมาแต่น้อยๆแหมตั้งแต่เรียนประถมนำกันแหมบัดนี้เขาก็เลือกหมู่เขาเขาก็ โวยวายเจ้าของเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่มีสิทธิ์หยังก็คือมีแต่ให้มีแต่ง้อเขาแล้วเขาก็คิดว่าเขาสิบ่เอาคืนเอ้าบางเทื่ออันนี้ก็อยากให้มาเตือนกันไว้ซื่อบางเทื่อการเล่นโซเชียลนี่ก็ให้ระวังมันไปติดผู้อื่นติดผู้อื่นแล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนหมู่เจ้าว่าบ่โอ๊ย ข้อยปวดหัวแรงอีหลีแต่ว่าข้อยอยากอัดคลิปลงอืมเฮ็ดให้ครอบครัวเขาเดือดร้อน มันเจ้าของก็เลยต้องเดือดร้อนนำเจ้าของก็เลยจะมีอันแตกกันกับแฟนเพราะว่าตอนนี้แบบแฟนก็สูนก็คือแบบว่าบ่คุยบ่หยังแหมเจ้าของก็นำง้ออยู่เอา ก็เอามาเตือนกันไว้ดอกหมู่เจ้าคิดจั่งใดกับเรื่องนี้หมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาเด้อ บ่รู้ว่าหมู่เจ้าเข้าใจคลิปข้อยบ่มื้อนี้คือข้อยไปตากแดดตากลมเนาะเบิดมื้อ เอา เบิ่งมื้ออื่นข้อยบ่รู้ว่าข้อยจะอัดคลิปทันบ่เพราะว่ามื้ออื่นข้อยจะบินไป Belgium เด้นั่นแหละข้อยเลยบ่รู้ว่าข้อยจะมีคลิปลงบ่เด้อเอาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อจ้า